แม่มูแหละมู
ไผหนีมือลูก
มู
หมู่ลือบ่ลูก
มู
สบายดีป้าลุงก่อนจ้ะ บอกป้าลุงอยู่ มื้อนี้ป้าลุงบิวตี้ลงมายังดอก บิวตี้มาขี่รถ ขี่รถซะลูก เพิ่นขี่พี่ลูก มันห่มไป พาน้องบิวตี้ลงมาดินอยู่วัดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ กับทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อ บ่โคทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็ลงมาดินอยู่ทางวัดบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย กุฏิเพิ่นก็กำลังทาสีใหม่เนาะ สีส้มอังตั้งอยู่ ทางวัดทางวาก็เดินวัดเดินวาก็สะอาดสะอ้างดีเด้อพี่น้องเอ้ย น้องบิวตี้เลยลงมาดินอยู่นี่คู่มื้อพี่น้อง ให้ลูก หึ ถีบรถเป็นก็อยู่เดินวัดนี่แหละ เอ้ย ระวังล้มนะลูก ขี่ดีๆ <laughs> คักอยู่ใช่ลูก นั่นแหละ มาเป็นอยู่เลินวัดนี่แหละ เกี้ยง โอ้ เด็กน้อยก็ดินหลายจะแซวอยู่ มีแต่เด็กน้อย ศูนย์รวมดินเด็กน้อยก็อยู่นี่แหละ สะอาดดีเด้ เด็กน้อยก็มักดิน ถ้าได้อยู่เดินวัดนี่ หมู่บ่นี่นะ หมู่บ่าว หลายคนเพิ่นก็ว่าเดินวัดสะอาดสะอ้างดีเนาะพี่น้องเนาะ ใช่ ใช้ขี่เป็นอยู่บ่คะ ขี่ดู ฮะ ขี่บ่เป็นนะไปจ้างนี่ ขี่รถจนเพบ่แล้ว ยังขี่บ่เป็นอยู่จ้างนี่ ล้มเลยเลยนะ แข้งขานั้นมีแต่ขี้หิดขี้เหื่อนบ่ได้ ใช่ หมู่ก็มีแต่ผู้ชายน่ะ หมู่ผู้ใด ผู้นี้บ่เฮ็ดนะ ผู้ใด หึ ผู้ใดคือมาหมายไว้แต่น้อยแท้นี่ ไผเฮ็ดน้องนะฮะ ดาผู้บ่าวเฮ็ดบ่ะ หา มีฮอดโจรนะลูกเอ้ย มีฮอดโจรนะบาดนี้ <laughs> เป็นธรรมดาได้ น้องบิวตี้ขี่ไปทางพุ่นเลย ไปปะขี่ไว้ดีนี่ มาถ่าฮอดแม่ เมื่อยแล้วดอก เอ้ย ดิ้นไปดิ้นมาก็เมื่อยเลย นำอ้ายจักอันนี้ฮะ อ้ายเฮ็ดหยังฉัน จะขึ้นนะลูก ตกไป ยามเข้าโรงเรียนแล้วก็เด็กน้อยก็สิลงมาวุ่นๆ อยู่วัดนั่นแหละ บ่อนดิ้นแหละอยู่วัด เอาลูก น้องเบตตี้ก็มีหมู่แล้ว ไปบ่โรงเรียนดอก ไป ไปบ่ ให้ไผไป ไปเข้าอยู่หลาดนูพุ้น หลาดนูเด้ แม่บ่มีรถไปส่งลูกเด้ ไปหลาดนู อยู่บ้านเฮาผัดยังบ่มีอนุบาลเนาะพี่น้อง ถ้ามีอนุบาลผัดอยู่ข้างนอกพุ้น อยู่เซโนพุ้นเนาะ บ่มีรถไปรับไปส่งเด้ลูก แฮงถี่ไว้ แม่พุ้นน่ะ ฮ่มโพธิ์ผู้เย็นช่ำ ใบโพธิ์ ลมพัดใบโพธิ์พุ้น ฮ่มโพธิ์ผู้ลูกเย็นช่ำพุ้น อยู่วัดนี่เย็นลมดีเลยพี่น้องเอ้ย เป็นน้ำโล่งบ่เนาะ โล่งเลยลมพัด มาแม่ลูก ขึ้นบ่ ยังบ่อยากขึ้นบ่ บ่ถ่าแม่เลย ถีบมาแม่ ถีบมาหาแม่พี้ อวยมา อวยมาหั่น อึบ อึบ อวยมา อวยมาหาแม่พี้ มักนกนุย มักนกนุย โอ้ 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 ขี่ไวแท้เลย เอา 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 <laughs> โอ้ย ชนอันนั่นได้ดอก ชนสิมได้ ชนสิมได้ ฝนงัวเขามาเดินวัดหน้าตาเลยพุ้น เขามาแล้วก็ขี่ใส่ได้ฮะ หน้าตาเพิ่นปัดตาดซุมื้อเนาะพี่น้อง ตื่นมาแต่เช้าเพิ่นก็ปัดตาดซุมื้อซุมื้อแหละ เดินวัดจะได้สะอาด กว้างนะ เดินวัดเฮาก็กว้างเติบเลยพี่น้องเอ้ย หมู่ว่านั่นกะ หมู่ลูกคือมีแต่ผู้ชายแท้ลูกนี่ฮะ หมู่ลูกแค่คือบ่มีผู้หญิงเลยลูก หึ บ่ละ หึ หมู่ลูกคือบ่มีผู้หญิงเลยนะ แหล่ก็เป็นผู้ชายคือเก่า ไผ ไอ้สกายก็เป็นผู้ชายนะลูก
แต่ว่านั่นนะ
<laughs> หมาน้อยก็เป็นผู้ชาย
แม่นะ
แม่เป็นผู้หญิง ลูกเด้ ลูกเป็นหยัง
แม่ค่ะ แม่ผู้หญิง
มีเป็นผู้หญิง แต่มีไผได้เป็นผู้หญิงนะ วิวเป็นนิดนึง <laughs> ມານີ້ກ່ອນ ແມ່ຊິຖາມນີ້. <laughs> ໄປແລ້ວພຸ້ນ ບິວຕີ້ເອີຍ. ຫຼິ້ນ ອັນນີ້ບໍ່ມີໝູ່ເດັກນ້ອຍເນາະ ຫຼິ້ນແຕ່ນຳໝູ່ຜູ້ໃຫຍ່ ວ່າແຕ່ໝູ່ບໍ່ຫຼິ້ນນຳ ໝູ່ກໍບໍ່ຫຼິ້ນນຳແດ່ ຂອງໝູ່ໃຫຍ່ເບິດແຫຼະ ເຈົ້າພັດນ້ອຍຢູ່ຜູ້ດຽວ. <laughs> ໂອ້ ເອື້ອຍມາແລ້ວພຸ້ນ ເພື່ອນຜູ້ຍິງລົງມາແລ້ວ. ໂດຍລູກຫຼ້າ ໃຜ? ໝູ່ນະ ໝູ່ຫຼາຍ ມີແຕ່ໝູ່ ໝູ່ຜູ້ຍິງກໍມີ. ໃຜ? ໝູ່ຜູ້ຊາຍນີ້ລູກ ເຫັນໝູ່ຜູ້ຊາຍດື້ ເຫັນບໍ່ ໝູ່ຜູ້ຊາຍນະ ຫຼິ້ນດື້ແລ້ວ ໝູ່ຜູ້ຊາຍພາກັນຂຶ້ນໄປເທິງຫຼັງລົດພຸ້ນນະ.
ແມ່ນີ້
ງານທີ່ດີໆລູກ ລົ້ມໄດ໋. ໂອ້ຍ ເອີຍ ໄດ້ເຕົ້ານ້ຳສວຍແທ້. ຂອງໃຜ? ຂອງແມ່ ຂອງເຈົ້າ ຂອງອ່ອນໃຈ. ເອີ
ສະຫວັດດີຄ່ະ.
ໜ້າຈະໄດ້ເນາະ ຢາກກິນນ້ຳ. ອ້າວ ຂໍກິນນຳແມ່ອ່ອນຕິ. ຂອງເຈົ້າເດ້ ຂອງເຈົ້າຢູ່ເທິງເຮືອນພຸ້ນເດ້. ອ່ອນໄປ ໄອ້ອ່ອນ. ເອົາ ດຽວແມ່ໃຫ້ກິນ. ດຽວໄວ້ລູກລະ ຍັງນ້ອຍຢູ່ບໍ່ລູກບໍ່? ຍັງນ້ອຍຢູ່ ໝູ່ຍັງບໍ່ໃຫ້ຫຼິ້ນນຳບໍ່ລູກບໍ່? ນ້ອງນ້ຳຜິງຍັງບໍ່ມາບໍ່? ນ້ອງນ້ຳຜິງນະ ຍັງຢູ່. ໂດຍ ເອົາ ຂີ່ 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 ພຸ້ນນະ ແລ້ວແຕ່ຊິເຮັດ. ຄ່ຳກວ່ານີ້ບໍ່? ໃສລູກ? ເອີຍ ທຳໄມເທີສວຍຈັງ? ໃຜເຮັດໃຫ້ຄືສວຍແທ້ຜົມ? ແມ່ໄປໜ້າເດ້
ມາແລ້ວ
ມາເດ້ ນອນບ້ານບໍ່ມື້ນີ້?
ກັນຄ່ະ
ເນາະ ອ່ອນໃຈກໍສວຍຄືກັນ. ໂອ້ ມີແຕ່ຄົນສວຍໆແທ້ນີ້. ນີ້ຄ່ະ ຄືສາວເກົາຫຼີແທ້ນີ້ຮະ ສວຍມາກ ຄືສາວເກົາຫຼີແທ້. ເອົາ ໂອ້ຍ ພໍ່ໂທມາວ່າຊິຊື້ໄອຕິມມາຝາກພີ່ນ້ອງເອີຍ ດີໃຈ ດີໃຈມາຮ່ອນກົ້ນໃຫ້ເບິ່ງອີກ. ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ ໄປ ພໍ່ມາແລ້ວຂຶ້ນປະ ພໍ່ມາແລ້ວຂຶ້ນບໍ່? ບິວຕີ້ ໄປຫາແມ່ຕູ້ ບິວຕີ້ ໄປຫາແມ່ຕູ້ປະ ໄປຫາແມ່ຕູ້ ແມ່ຕູ້ ໄປຫາແມ່ຕູ້ເອີຍ ໂອ້ ແມ່ຕູ້ທາງພຸ້ນ ໄປຫາແມ່ຕູ້ເດີ ນີ້ມາຫຼິ້ນນຳແມ່ຕູ້ເຫັນໄໝ? ຍ້ອນແສງເຫຼື້ອມແມ ຫຼັງຄ່ອຍຄ່ຳຍາມແລງເນາະພີ່ນ້ອງ ບັນຍາກາດກຳລັງເຢັນໆ. ນີ້ກໍເປັນທາດແມ່ຕູ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເອົາມາໄວ້ຢູ່ໃກ້ຂ້າງເຮືອນນີ້ແນ່ ມາຫຼິ້ນມາຫາແມ່ຕູ້ແນ່ນີ້ ຫາແມ່ຕູ້. ເພິ່ນກໍໄດ້ຈາກໄປ 4 ປີນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຈາກໄປປີນ້ອງບິວຕີ້ເກີດພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ອງບິວຕີ້ເກີດໄດ້ 2 ເດືອນ ແລ້ວກໍແມ່ຂອງແມ່ນ້ອງວິກໍໄດ້ຈາກໄປເນາະພີ່ນ້ອງ ແລະໄດ້ເອົາໄອ້ກະດູກມາໄວ້ຢູ່ວັດ ມາໄວ້ຂ້າງເຮືອນນະ ມີເຮືອນແມ່ນ້ອງວິຢູ່ນີ້. ໂອ້ ເຈົ້າກະດື້ດີເນາະບິວຕີ້ ຫຼິ້ນນຳໝູ່ຜູ້ຊາຍຫຼາຍນະອັນນີ້ ຮະ ຫຼິ້ນນຳໝູ່ຜູ້ຊາຍນະນີ້ ພຸ້ນ ພຸ້ນ. ໃຜ ແມ່ຂຶ້ນໄປຖ້າເດີ ແມ່ຈະຂຶ້ນໄປອັນເບິ່ງພໍ່ກໍໄດ້ ພໍ່ວ່າພໍ່ຊິຊື້ໄອ້ ໄດ້ຍິນພໍ່ວ່າພໍ່ຊື້ຈິລໍມາໃຫ້ແມ່ຂົ້ວໄດ້ມື້ນີ້ ແມ່ຊິຂຶ້ນໄປໃສ່ຂີ້ໄດ້ບັດນີ້ ແມ່ຂຶ້ນຫານະ ໝູ່ກໍບັກກະຫຼາຍນີ້ ຫຼິ້ນນຳໝູ່ພຸ້ນ ອ້າຍເນາະ ຂັດແມ່ອີກແລ້ວ ຢາກໃຫ້ແມ່ຫຼິ້ນນຳອີກແລ້ວ ຫັ້ນນະ ໃຜຊິຂຶ້ນລູກ ຕົກແລ້ວຫາ ໃຜຊິຂຶ້ນ ຂຶ້ນນິດໜຶ່ງ ໂອ້ຍ ພຸ້ນນະ ມັນດື້ເດ້ນີ້ ຂຶ້ນນີ້ ອະໄລຈ້າ ຄົນສວຍ. ອີຫຍັງ?
<laughs> นี่ โอ้ย ນັ້ນ ເອື້ອຍເອົາລົດເຈົ້າໄປແລ້ວ ເອື້ອຍເອົາລົດໄປແລ້ວ. <laughs> ນັ້ນ ເອື້ອຍຍາດໄປແລ້ວ. <laughs> ເຈົ້າບໍ່ຂີ່ເນາະ ເຈົ້າມາບືນຢູ່ເທິງເສົາພີ້ ເສົາສູງເດ້ພຸ້ນ ເສົາໂທລະໂຄ່ງ <laughs> ເສົາໂທລະໂຄ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນ. ເປີດບັດໃດນີ້ ເວົ້າຫຍັງກໍບໍ່ໄດ້ຍິນເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮືອນໄປເຮືອນໃກ້ໆນີ້ເນາະ ບາງເທື່ອນີ້ເວົ້າຫຍັງນີ້ບໍ່ຮູ້ເລື່ອງເລີຍນີ້ ເພິ່ນໄດ້ເປີດເດ້ ເຮືອນນາງວິຢູ່ໃກ້ໆນີ້ ເປີດຂຶ້ນສີ່ປາກຫ້າປາກແຮງບໍ່ໄດ້ຍິນ. ໃສ່ປາກເລີນີ້ກະຈັກໜ່ວຍລະ ຈັກປາກລະນະ ຫ້າໜ່ວຍຫ້າປາກ. ຂີ່ດີໆເດີ ຂີ່ດີໆເດີ. ໄປ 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 ໄປເອົາເອື້ອຍໄປລູກ ໄປ ໄປເອົາເອື້ອຍໄປ ໄປເອົາເອື້ອຍໄປລະ ໄປເອົາເອື້ອຍໄປ ໄປ ໄປເອົາເອື້ອຍໄປ ໄປເອົາເອື້ອຍໄປ. <laughs> ເອົາເອື້ອຍໄປ ຂໍແດ່ ຂໍຂອງນ້ອງບິວຕີ້ແດ່ຊັ້ນ. ເອີ ຢູ່ໃຫ້ຊື່.
ເອີ ກໍນຳໄປຫຼັງຫຼອກ.
ວ້າຍ ຖີບມັນຢູ່ໃກ້ເອື້ອຍຢູ່ລູກ.
ໄປຂີ່ໄປຫາເອື້ອຍເອີຍ.
ໃຊ້ເອື້ອຍເອີຍເດ້. ເຈົ້າຢ່າພາກັນຂຶ້ນເດີ ຫຼັງຄາລູກເດີ. ໄປເທິງລົດແລ້ວບາດນີ້ ດີໆ ນັ່ງດີໆລູກ ບໍ່ເອົາລູກ ຕົກ ຕົກ. ລົດເພິ່ນໄປຮັບສົ່ງນັກຮຽນເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນເຂົ້າໄປທາງເຮືອນເພິ່ນບໍ່ໄດ້ ມັນມີແຕ່ຂີ້ຕົມ ນັ່ງບໍ່ໄດ້ ຈັ່ງໃດນັ່ງນະລູກ. ຍາມນີ້ມັນກໍເປັນຍາມເປື້ອນ ເຂົ້າເຮືອນບໍ່ໄດ້ ແລ້ວມາຈອດໄວ້ຢູ່ວັດນີ້ ບ່ອນຫຼິ້ນເດັກນ້ອຍ. ໂອ້ຍ ເພິ່ນຮ້າຍເດ້ລູກເອີຍ ນັ່ງດີໆ ນັ່ງລົດເພິ່ນນະ ຢາກລົງບໍ່ລູກບໍ່? ໂອ້ຍ ດຽວເພິ່ນຊິຕົກລົ້ມເຮີ້ຍ. ໂທ້ ຈົນໄດ້ຂຶ້ນຈົນໄດ້ ດື້ແຮງອີ່ຫຼີ. ເຫັນເອື້ອຍຂຶ້ນ ເຫັນເອື້ອຍນັ່ງກໍຢາກນັ່ງຄືເອື້ອຍນະ. ໂອ້ ຄືກັນເລີຍ. <laughs> ພຸ້ນນະ ຜູ້ນັ້ນແຮງຄັກຜູ້. ໂອ້ຍ ພິລຶກເດ້ນີ້ ເຈົ້າຂອງລົດເພິ່ນມາເຫັນກໍຮ້າຍເອົາໄດ້ແບບນີ້. ໂອ້ ມັນກໍ ເພິ່ນກໍຊິຮ້າຍແລ້ວ ຂຶ້ນຮອດຫຼັງຄາອີກຜູ້. ໂອ້ຍ ຜູ້ດູຜູ້ ເຮັດລຶກແທ້ບໍ່? ຈຳມາທາງເຂົ້າເຮືອນລາວໄດ້ນີ້ ລາວຄືຊິບໍ່ຈອດໄວ້ນີ້ດອກ.
ໜ້ອຍກໍເລີ່ມຫຼັ່ງລົງມາເລີຍ. ບິວຕີ້ກໍຍັງໃຫຍ່ຢູ່ວັດນີ້ນະ ບິວຕີ້ກະໃຫຍ່ຢູ່ວັດນີ້ ໝູ່ບໍ່ນີ້ກະ ໝູ່ບໍ່ນີ້ ໂອ້ຍ ເກັ່ງອີ່ຫຼີນີ້ FC ແມ່ໄປອີກເດ້. ບິວຕີ້ ໂອ້ຍ ແລ່ນ ພ້ອມແຕ່ໄດ້ຍິນສຽງລົດ ພໍ່ແລ່ນຂຶ້ນມາເລີຍ.
ໄປດີປ້າລຸງກ່ອນ ໄປດີປ້າລຸງ.
ໂອ້ ໄດ້ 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 ໄດ້ຍັງ ໄດ້ຍັງ. ໂອ້ຍ ຢ້ານເດ້ ເຮັດດູ ເຮັດດູໃໝ່ດູກີ້ນີ້. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ພາກັນລົງໄປຫຼິ້ນຢູ່ວັດກີ້ນີ້ນະ.
ທາງລົງໄປຫຼິ້ນຢູ່ວັດບໍ່?
ລົງໄປຮຽນຂີ່ລົດ.
ໄດ້ຍິນສຽງພໍ່ໂທມາບໍ່?
ໄດ້ຍິນພໍ່ໂທມາ.
ຮຽນຂີ່ລົດຫຍັງນະ?
ຂີ່ລົດຖີບເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ. ກໍບໍ່ແມ່ນມາຮຽນດອກ ເປັນແລ້ວລົດຈົນຮ້າງເລີຍ ແຕ່ວ່າມັນແບບວ່າບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍຂີ່ຫັ້ນນະ.
ສີຫຍັງເດ້?
ລົງໄປຂີ່ລົດເດັ່ນ ບໍ່ແມ່ນຮຽນຂີ່ລົດເນາະ ລົງໄປຂີ່ລົດເດັ່ນ. ແມ່ວິວ່າຜິດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຖ້ວຍຢູ່ ກຳຖ້ວຍຖືກໄດ້ກິນສີຫຍັງ?
ເຮີ້ຍ ເຮັດກົດຕິກາໄດ້ຍັງ? ກົດຕິກາ
ໜຶ່ງ ສອງ ອຸມມາ ອຸມມາ.
ໂອ້ຍ ສີຫຍັງເນຍ?
ລົດຄອນ
ສີມ່ວງ.
ລົດຄອນມັນຈົນນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ທາງມັນຍາກເນາະ.
ຍັງບໍ່ແກະໃຫ້.
ໂອ້
ແກະເອື້ອຍໄດ້ຊະ.
ເອື້ອຍເມືອເມື່ອກີ້ນີ້ເອງ ມາເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳເມື່ອກີ້ນີ້. ບໍ່ກິນດອກ ປ້າ ຄືວ່າຊິກິນເບິດ.
ກິນເບິດຫຼວງຫຼາຍ.
ວິວ
ກິນ ກິນ ກິນ.
ເປີ
ຢູ່ນີ້ແຫຼະ ບໍ່ເອົາອອກເບິດກະຢ່າ ມັນຊິເອົາເບິດເລີຍບໍ່? ມັນເປື້ອນເດ້ລູກ.
ຖຽງເກັ່ງຂະໜາດໃດດຽວນີ້ນະ.
ຈັບດີເດີ.
ຖຽງເກັ່ງຂະໜາດໃດປ້າລຸງເອີຍດຽວນີ້. ກັບອີຫຍັງນີ້ ໄດ້ອີຫຍັງມາອີກນີ້?
ຈິລໍ.
ໂອ້ ໂຕ ຈິລໍ ອ້ວນຄືໃຫຍ່ແທ້ວ່າ ຈິລໍບ້ານເພິ່ນນີ້ຮະ. ຈິລໍບ້ານເພິ່ນມັນຄືໂຕໃຫຍ່ໂຕຕຸ້ຍແທ້ເຮີ້ຍ. ບໍ່ແມ່ນເຂົາເຈົ້າໄປຂຸດຢູ່ອັນຈິລໍປ່າຊົງປ່າຊ້າມາໃຫ້ເຈົ້າບໍ່ຈັກນີ້ເຮີ ຄືໂຕອ້ວນແທ້. ຊື້ຂອງຕະຫຼົງຕະຫຼາດນີ້ ບໍ່ຢາກອັນນັ້ນປານໃດເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຢາກຄ່ອຍໝັ້ນໃຈປານໃດເດ້. ໂອ້ຍ ແຊບບໍ່? ອະລ່ອຍມາກເລີຍບໍ່? ງາມບໍ່ດີ. ເຮັດຊ່ວຍຢູ່ນີ້ ຢູ່ເຍຍ ຢູ່ເຍຍຢູ່ ໃຫ້ກວ່າອັນນັ້ນເນາະ ໄປຂຸດກະຢູ່ ຄ້າຍໆຄືກັນກັບຫົວຂີ້ເຂັບ ຕອກມືເລີຍເດ້ເນຍ ແຕ່ຍັງນ້ອຍໄປຫາຂຸດ ຄັນບໍ່ເຫັນໂຕກໍບໍ່ກ້າຈັບເລີຍ. ໃຫ້ແມ່ຊິມແດ່. ໄປເລີຍ ໄປຄຳໜຶ່ງ. ຜູ້ໃຫຍ່ກໍແຊບໄດ້ແມ່ນຫຍັງ ແມ່ນແຊບໄປເດັກນ້ອຍແລ້ວ ຜູ້ໃຫຍ່ກໍແຊບຄືກັນ.
เปื้อนแท้ เผือกไอ้ลูกเอ้ย คือเผือกไอ้ กินได้ กินดีๆ แม่โทรให้เอมี่มาก่อนเด้อ เป็นหยัง เป็นหยังคือขี้ถี่แท้ เอื้อยได้นั่นน่ะ เอื้อยได้นั่นน่ะ เอื้อยวิวแหละ ให้กินน้ำด้วยเนาะ นิดนึงเนาะ งูใหญ่เกี้ยวได้ลูกเอ้ย งูใหญ่ลงมาแต่เทิงฟ้า ลงมาเกี้ยว ไผสิช่วยลูกนะ บ่มีคนช่วยเด้อ ขี้ถี่น่ะเด้อ งูใหญ่เกี้ยวเด้อ แบ่งก็สิมาซอยซังลูกขี้ถี่ งูใหญ่ลงมาเกี้ยวคนขี้ถี่ พี่ขี้ถี่น้องนี่ อาสา ฉันลาปะลุงเด้อสะเด้อ คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ก่อนเด้อปะลุงเด้อ น้องวิวขอตัวลาไปได้เลย เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปเด้อ เอ้า สวัสดีปะลุงก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายปะลุงก่อน บ๊ายบาย